วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงจุดเด่นคลาสสองนะครับของแต่ละอาชีพกันนะ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สิบ อาชีพนะครับ ก็คือ Knight Crusader Wizard Sage Hunter Ranger Assassin Rogue Priest แล้วก็ Monk นะครับ ก็มาเริ่มกันที่อาชีพแรก Knight นะครับ สิ่งที่ต้องรู้ก่อนนะ สอง skill หลักของคลาสสองเนี่ยจะเหมือนกันทั้ง สอง สายนะครับ อย่างเช่น Spirit Rise กับ Earth Shaker เนี่ยก็คือจะเหมือนกันนะครับทั้ง Crusader แล้วก็ Knight นะครับ โดย สอง skill แรกนะครับก็จะเป็นท่าแรกนะ Spirit Rise นะครับจะเป็นการ heal ให้เพื่อนนะครับ ด้วยโบนัสค่า Attack นะครับ เป็น heal ทั้งทีม แล้วก็มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในการเพิ่ม buff พลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ทั้งทีมด้วยนะครับ แล้วก็เมื่อใช้เสร็จนะครับจะเข้าสู่เข้าสู่ดุดัน ดุดันจะเป็นการเพิ่มพลังป้องกันนะครับ แล้วก็เพิ่มป้องกันเวท ต่อด้วย skill ที่ สอง ให้ดูสีนะ สีส่วนใหญ่จะถ้าสีเดียวกันมันจะ combo กันนะครับ Earth Shat อ่า Earth Shatter นะครับ จะเป็นการสร้างความเสียหายด้วยค่าพลัง Attack นะ ต่อศัตรูทั้งหมด skill หมู่ แล้วก็เพิ่มความเสียหายธาตุไฟ คือธาตุเนี่ยมันจะค่อนข้างติดตัวกับอาชีพนะครับ อย่าง Swordsman เนี่ยจะเป็นธาตุไฟนะครับ แล้วก็มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในการเจาะเกราะนะครับ แล้วก็หากอยู่ในดุดันนะครับ ต่อเนื่องจากท่าที่หนึ่งเนี่ยจะทำการ stun แล้วก็เพิ่มความเสียหายกายภาพนะครับ เป็น หกสิบ คูณกับค่า strength หมายความว่าก็คืออาชีพนี้สามารถแรงได้ด้วยค่า strength นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็นสี่สี่ skill นะครับ เฉพาะของ Knight นะ คือ Pierce แล้วก็ Chain Attack นะครับ เอาสีเดียวกันก่อนนะ สีฟ้านะครับ แทงหอกเนี่ยจะเป็นการสร้าง damage นะครับ โดยคูณตามค่า Attack นะครับ ต่อเป้าเดี่ยว แล้วก็แต่ละครั้งเนี่ยจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมเป็นโบนัสนะครับ ต่อ Max เอช พี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือจะมีส่วนหนึ่งที่จะแรงตามค่าเลือดด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดติดคีนะครับจะได้รับจิตวิญญาณต่อสู้นะครับ อันนี้จะเป็นการเสริมพลังโจมตีนะ เพิ่มขึ้นหนึ่งหน่วย แล้วก็จะสร้าง ถ้าเกิดมีหากมีจิตวิญญาณต่อสู้นะครับ จะสร้าง final damage ครับ บวกอีกตาม attack นะ แล้วก็ใช้จิตวิญญาณต่อสู้ที่สะสมมาเนี่ย สร้างความเสียหาย final damage เพิ่มอีกครั้งละ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ยิ่งสะสมมากก็ยิ่งแรง skill Charge Attack นะครับ จะเป็นการพุ่งเข้าไปนะ แล้วก็สร้างจิตวิญญาณต่อสู้นะครับ แล้วก็ขัดจังหวะการร่ายนะครับของศัตรูได้รับผลรักษานะครับฮิวตัวเองเท่ากับค่า Attack แล้วก็การโจมตีปกติครั้งต่อไปเนี่ยจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น เพื่อขัดจังหวะเพื่อขัดจังหวะสำเร็จนะครับ จะได้รับลด damage นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือถึกขึ้นแป๊บหนึ่ง แล้วก็สะสมจิตวิญญาณต่อสู้นะครับสองอันนี้ก็คือ combo กันนะ ถ้าเกิดยิ่งมี stat ตัวนี้มากก็ยิ่งตีแรงนะ ประมาณนั้น ต่อไป skill สีแดงนะครับจะ combo กันคือ Impact นะครับ จะเป็นการสร้างความเสียหายกายภาพตามค่า Attack นะครับ ต่อศัตรูทั้งหมด skill หมู่ เสริมธาตุไฟ แล้วก็ศัตรูที่อยู่ด้านหลังนะครับ จะได้รับความเสียหายเพิ่มเติมนะ ก็คือทะลุไปถึงแถวหลัง ถ้าเกิดติดหนักหน่วงนะครับ หนักหน่วงนะครับจะเป็นการเจาะเกราะลบ defense นะ ถ้าติดสถานะเนี้ยก็คือจะท่านี้จะโจมตีแรงขึ้นไปอีกนะครับ เป็นโบนัส attack แล้วก็บวกเพิ่มเติมเป็น เอช พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็จะมีการขัดจังหวะการร่ายด้วยนะ แล้วก็จะ refresh ค่าหนักหน่วงนะครับ คือติดซ้ำเข้าไปอีก ทีนี้ตัวที่เป็น aura base จะต่อเนื่องกันนะครับ รวมพลังโจมตีศัตรูแถวหลังนะครับ สร้างความเสียหายเป็นค่าตามค่า attack นะ แล้วก็มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ stun แล้วก็ skill นี้ไม่สามารถหลบได้นะครับ ก็คือถ้าเกิดตีพวกที่หลบเก่งๆ อย่างพวกสายโจรอย่างเงี้ย ก็จะตีโดนร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็เมื่อถูกศัตรูทำให้ติดสถานะหนักหน่วงนะครับ ก็คือต้องท่านี้ก่อนนะ แล้วก็ต่อด้วยท่า Impact ก็สำหรับ Knight เนี่ยจะมีอยู่สองท่าที่จะอิงตามค่า เอช พี นะครับ แต่ไม่ได้เยอะมากนะ ก็คือท่า Impact แล้วก็ท่า Pierce นะครับ แต่จริงๆอ่ะคลาสหนึ่งที่เป็น Swordsman อ่ะท่า Bash จะแรงกว่านะ เพราะว่าอิงตาม เอช พี เหมือนกัน อาชีพ Knight ก็จะโดดเด่นด้านการโจมตีแทบจะ pure ๆ แล้ว skill ทุก skill ก็คือเน้นการโจมตีหนักๆเลยนะครับ ต่อไปจะเป็น Crusader นะครับสอง skill แรกเหมือนกันนะครับ ก็คือ heal เพื่อน heal หมู่แล้วก็โจมตีหมู่นะครับ อ่ะท่าเฉพาะนะครับของ Crusader ก็คือท่า Holy Cross นะครับสีม่วงๆนี้นะ ก็คือจะสร้าง damage นะครับต่อศัตรูทั้งหมด โดยมีค่าโบนัสนะครับตามค่า M Defense หรือว่าป้องกันเวทนั่นเอง ยิ่งถึกก็ยิ่งตีแรงนะครับ แล้วก็ความสามารถนี้พิเศษมากๆคือหลบไม่ได้แล้วก็เจาะเกราะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นอกจากนั้นจะมี debuff ด้วยนะครับในการลบพิษลบฟรีนะครับ แล้วก็เมื่อใช้เสร็จจะอยู่สถานะทนทานทำให้ลด damage นะครับก็คือใช้เสร็จก็ถึกเลย อีกค่าหนึ่งที่มีคล้ายๆกันก็คือ Smite นะครับ ใช้โล่โจมตีโดยจะมีค่าโบนัสนะครับ damage เป็นคูณจากค่า defense นะครับหรือป้องกันกายภาพ ต่อเป้าหมายเดียวนะครับ แล้วก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในการทำให้ศัตรูโจมตีเบาลงนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นาน สิบสอง วิ แล้วก็หากอยู่ในสถานะทนทานนะครับ ต่อจาก Holy Cross ก็ศัตรูจะได้รับ damage เพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ stun ด้วยนะ skill นี้ถือว่าเป็น combo ที่โหดมากๆนะ ก็คือเริ่มต้นด้วย Holy Cross ใช่ไหมใช้ป้องกันเวทเราโจมตีไปก่อน แล้วก็ใช้ defense เราก็คือสายนี้เป็นสายที่เน้นถึกอยู่แล้วนะครับ ก็โจมตีตามแล้วก็ stun เพิ่มเข้าไปอีกนะครับ อันนี้คือ combo ที่ผมกะจะเล่นในอนาคตนะ อีก สองท่าจะเป็นท่าสีแดงนะครับ Sacrifice คือเสียสละ เอช พี สิบห้าเปอร์เซ็นต์สร้างเกราะป้องกันนะครับ ให้กับทั้งทีม แล้วก็เกราะป้องกันนี้อยู่ สิบ วินะครับ เมื่อใช้ skill จะได้พลังเทพนะครับ มีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ลด damage อีก ห้าสิบ นะครับ ก็คือใช้แล้วโคตรหนานะครับ ปกป้องทีมได้ดี อีกค่าหนึ่งจะเป็น Resistance Soul นะครับชำระล้างสถานะนะครับ ด้านด้านลบออกไปนะ แล้วก็ heal ตัวเอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะมีบวก Attack บวก Defense นะครับ มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่งผลเทพคุ้มครอง ก็คือไร้เทียมทานก็คืออมตะนั่นแหละ สาม วินาทีนะครับ แล้วก็ใช้พลังเทพหนึ่งหน่วยนะครับ ที่ได้ต่อเนื่องมาจากเจ้าค่า Sacrifice เงี้ย ในการส่งผลนะครับ ให้เพื่อนร่วมทีมได้รับอมตะเช่นกันนะครับ คือสอง skill น่าจะเป็น skill buff ตัวเองแล้วก็ buff เพื่อนเป็นหลักนะ ส่วนอีกสอง skill จะเป็นโจมตีแรงตามค่า Defense กับ Defense นะครับ ถือว่าเป็นอาชีพที่ผมว่าค่อนข้างจะ โอ พี มากๆนะ เพราะว่า build ของสาย Swordsman ตั้งแต่ต้นเนี่ยมันก็คือเน้นไปที่การป้องกันอยู่แล้วนะครับ ก็เปรียบเทียบ สอง สายนี้เอาง่ายๆคือถ้าเกิดคุณอยากได้ตัว damage จ๋าๆที่อิงตามค่า Attack นะครับ up Strength เงี้ยก็เป็น Knight แต่ถ้าเกิดคุณต้องการแบบถึกๆ ปกป้องตัวเองได้ปกป้องเพื่อนได้แล้วก็มี skill ที่แรงด้วย ก็จะเป็น Crusader นะครับ ต่อไปสายเวทนะครับ Wizard กับ Sage นะ จะมี สอง skill แรกเหมือนกันก็คือ Side Slasher นะครับ แล้วก็ Fire Pillar เป็น skill ไฟทั้งคู่นะครับ ก็เข้าใจง่ายๆว่า skill Side Slasher นะก็คือจะเป็นโจมตีหมู่ธาตุไฟนั่นแหละ มีเพิ่ม crit rate กับ crit damage นะครับให้แรงขึ้นด้วย แล้วก็หากอยู่ในสถานะเผาไหม้นะครับ จะลดพลังป้องกันเวทจำนวนมากนะครับ แล้วก็เมื่อ cri เนี่ยเพื่อนร่วมทีมนะครับจะได้รับระบำเปลวไฟเป็น buff เพิ่มโจมตี ส่วน Fire Pillar ก็จะเป็น skill หมู่เหมือนกัน แต่ว่าจะมีเพิ่มเติมเป็น damage ตรงใจกลางนะครับ เพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับ แล้วก็ทำให้ศัตรูติดสถานะเผาไหม้ ก็คือถ้าเกิดจะใช้ท่านี้ก็จะต้องเป็น Fire Pillar ต่อด้วย Side Slasher นะครับ skill เฉพาะ สี่ skill นะครับของ Wizard ก็คือเป็นจอมเวทสายน้ำแข็ง Ice Wall Storm Gust แล้วก็ Lightning Bolt กับ Thunderstorm จะเป็นสายธาตุสายฟ้านะครับ Ice Wall นะครับจะเป็น skill หมู่นะครับ แล้วก็ frost ศัตรูนะ เพิ่มธาตุน้ำ แล้วก็เมื่อช่วงที่เกิดสถานะ frost นะครับจะเป็นขัดจังหวะการร่ายด้วยนะครับ แล้วก็เคลื่อนที่ไม่ได้ ต่อเนื่องด้วย Storm Gust นะครับก็คือสร้างความเสียหายรวมเป็นเวทนะครับ เป็นความเสียหายทั้งหมดแล้วก็เพิ่มธาตุน้ำอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อสร้างความเสียหายนะครับมีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับที่ทำให้ติด frost แล้วก็ frost ทุกขั้นเนี่ยจะเพิ่มความเสียหายข้างต้น ก็คือสอง skill เนี้ยจริงๆก็คือมา support กันนะครับ ยิ่ง frost ก็ยิ่งหยุดการเคลื่อนไหวศัตรูแล้วก็ทำให้ damage ของตัวเองแรงขึ้นนะครับ ต่อไปก็จะเป็นสายสายฟ้านะครับก็คือ Lightning Bolt นะครับสร้าง damage เดี่ยวนะครับ แล้วก็เมื่อโจมตีทุกครั้งมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทำให้ศัตรู stun เมื่อโจมตีสายฟ้านะครับจะเป็นสถานะสถานะอัมพาต อัมพาตนะครับจะทำให้พลังโจมตีลดลง อีกท่าหนึ่งก็จะเป็น Thunderstorm นะครับ เป้าเดี่ยวเช่นกันนะธาตุสายฟ้า แล้วก็ขจัด สถานะนะครับด้านบวกก็คือพวก buff ทั้งหลายนะครับ แล้วก็สร้างความเสียหายเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งให้กับศัตรูทั้งหมด เป็น skill หมู่ต่อจาก skill เดี่ยวนะครับ แล้วก็ถ้ามีสถานะอัมพาตจาก skill เมื่อกี้นะครับ ก็จะมีระเบิดเพิ่มเติมอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ stun หนึ่งจุดห้า วิ ก็เหมือนกับจะเป็นจอมเวทที่มีขัด skill ค่อนข้างจะหลาย skill นะครับ ทั้ง frost แล้วก็ stun นะครับ รวมถึงอัมพาต debuff ด้วย ต่อไป Sage นะครับ ที่ผมไม่ได้พูดถึงสอง skill หลักแล้วก็คือมันเหมือนกันทั้งสองสายนะครับ ถ้าจะเล่นสายไฟก็คือเป็นเน้น damage ต่อเนื่องนะครับ อ่ะสี่ skill เฉพาะของเจ้า Sage นะครับ ก็จะมี Mana Remove นะครับ อันนี้เป็นสายเดียวกับสาย Soul Strike นะ ก็จะเป็น damage นะครับศัตรูทั้งหมดนะครับขจัดผลด้านบวก แล้วก็ขณะสร้างความเสียหายนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทำให้ศัตรูไม่สามารถรับเอฟเฟกต์ด้านบวกได้ด้วยนะครับ เป็นเวลา หก วิเลยนะ ก็คือ buff ไม่ได้นะครับ แล้วก็เมื่อเข้าสู่ร่ายเวทนะครับ จะเพิ่มพลังโจมตีเวท ต่อด้วย Magic Rod นะครับ จะสร้างความเสียหายนะครับ เป็นศัตรูทั้งหมด แล้วก็ขัดจังหวะการร่ายด้วย ก็จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมตามค่าโจมตีเวท แล้วก็หากอยู่ในสถานะร่ายเวทนะครับทำให้ศัตรูเป็นใบ้นะครับร่ายเวทไม่ได้ แล้วก็เพิ่มความเสียหายอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ skill ธาตุดินนะครับจะเป็น Stone Curse กับ Heaven Drive นะครับ Stone Curse จะเป็นโจมตีศัตรูตัวเดียวนะครับ แล้วก็ทำให้ศัตรูนะครับติดสถานะแข็งตัว แข็งตัวเนี่ยจะทำการลบตัวที่เป็นป้องกันเวทนะครับ M Defense ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าจะไปเพิ่มตัวที่เป็น Defense กายภาพ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แทนนะครับ ก็คือเจาะเกราะเวทแต่ว่าทำให้ศัตรูถึกกายภาพมากขึ้นนะครับ ต่อไปก็จะเป็น Heaven Drive นะครับ ใช้ต่อเนื่องจะเป็นศัตรูทั้งหมดนะครับ stun หนึ่งจุดห้า วิ โอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในการสร้างความเสียหายเพิ่มเติม แล้วก็ จะมีนะครับพลังโจมตีนะ ที่จะอิงตาม Defense ของศัตรูนะครับ ก็คือ Defense ศัตรูยิ่งมากเนี่ยก็คือท่านี้จะยิ่งแรงนะครับ ก็จะเรียกว่าเป็นท่าเจาะเกราะก็ไม่ผิดนักนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป้าหมายที่ติดแข็งตัวจากท่า Stone Curse เมื่อกี้ซึ่งมันบวก Defense อยู่แล้วถูกไหมพอท่านี้ซ้ำเข้าไปก็คือเหมือนกับทำให้ศัตรูโดนแรงโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ ก็จะสร้างความเสียหายเพิ่มตาม M Attack อีก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับอาชีพ Sage เนี่ยผมยกให้เป็นประมาณจอมเวทนะครับ สายเจาะเกราะ คือเวทมันจะค่อนข้างพิเศษนะครับ เพราะว่า Stone Curse เนี่ยมันทำให้ศัตรู defense หนาขึ้นแล้วก็ทำการนะครับโจมตีแรงตาม defense ศัตรูนะครับ นอกจากนั้นนะทั้งสองท่าเนี่ยถ้าเกิดไปใช้กับพวกตัวแท้งอย่างเงี้ยก็คือละลายไวมากนะ ส่วนอีกสายก็คือเป็นสายของ Soul Strike สีเหลืองๆเนี่ยก็คือจะเป็นเน้นการพวกขจัด buff นะครับทำให้ศัตรูติด debuff ต่างๆนานานะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจทั้งสอง skill นะครับ ที่จริงบอกว่า สองสายเนี่ยไม่ค่อยต่างกันมาก แต่ว่าถ้าเกิดเน้นปั่นป่วนนะแล้วก็รูปแบบ skill ค่อนข้างจะแหวกแนวกว่าจะเป็น Sage นะครับ ส่วน Wizard เนี่ยจะเหมือนกับทุ่มไปที่ damage ตรงๆ ต่อไปสายนักล่านะครับอย่าง Hunter แล้วก็ Ranger นะครับ Hunter นะครับสอง skill แรกก็จะเหมือนกัน Rapid Shooting นะครับโจมตีเป้าเดี่ยวนะครับ เมื่อติด cri นะครับธนูจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมด้วย แล้วก็ถ้าเกิดอยู่ในสถานะรวมจิตนะครับ รวมจิตก็คือจะติดมาจากคลาสหนึ่งนะเป็นการเพิ่ม critical เนี่ย ทำการลบเกราะศัตรูนะครับออกไป สองร้อย แล้วก็อีกท่า Arrow Shower ก็จะเป็น skill หมู่นะครับแล้วก็จะเพิ่ม cri rate ทุกครั้งนะครับที่ได้รับสถานะรวมจิตนะครับ ก็คือ cri จุกๆไปนะสอง skill นะ แล้วก็เจาะเกราะด้วย skill เฉพาะของสาย Hunter นะครับนักล่าเนี่ยจะมีด้วยกัน สอง รูปแบบก็คือ Flasher เนี่ยจะเป็นเหยี่ยว Falcon Mastery นะครับ Flasher เนี่ยจะเป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมด แล้วก็ส่งผลตรวจตานะครับในการลบ flee แล้วก็ลบต้านทานนะครับ ก็จะมีกับดักเพิ่มเติมนะครับทำให้ศัตรูติด bind ติด bind ก็จะลบ hit ลบ flee ด้วย ก็ถือว่าเป็นสาย debuff โดยสมบูรณ์แบบนะครับสำหรับสายเหยี่ยว แล้วก็อีกท่าหนึ่ง Falcon Mastery นะครับโจมตีศัตรูตัวเดียว ก็ตาม attack ปกตินะ แล้วก็เพิ่มความเสียหายธาตุดิน สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อ critical นะครับจะทำการ regen เอช พี ตัวเองด้วยนะ แล้วก็มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทำลายเกราะนะครับ defense ลบ สองร้อย ถ้าศัตรูอยู่ในสถานะตรวจตาเนี่ยจะทำให้ cri rate cri damage เพิ่มขึ้น ต่อไปสายหมานะครับ Beastbane กับ Beast Charge นะครับ Beastbane จะทำการเป้าเดี่ยว แล้วก็ศัตรูไม่สามารถรับเอฟเฟกต์ด้านบวกได้นะครับ ก็คือล้าง buff นะครับ แล้วก็ขณะใช้ skill เนี่ยได้รับผลเอฟเฟกต์ป่าเถื่อนนะ ป่าเถื่อนจะเป็นการเพิ่ม damage นะครับของทุกท่าเลยนะครับ ดินน้ำลมไฟ ก็ skill คีนะครับจะได้รับเอฟเฟกต์เพิ่มเติมด้วยป่าเถื่อนนะครับ แล้วก็จะเพิ่มเกราะป้องกันเท่ากับความเสียหายที่ได้รับกับตนเอง เหมือนมันจะไปเสริมสายเวทมากกว่านะ เพราะว่าพวกนี้มันจะเป็นเสริมธาตุไง อีกท่านะครับ Beast Charge จะเป็นการโจมตีเป้าเดี่ยว แล้วก็อยู่ในสถานะป่าเถื่อนเนี่ยความเสียหายจะเพิ่มเติมแล้วก็ stun ก็สายนี้ดูรวมๆเหมือนจะเป็นสาย debuff มากกว่านะ อีกอันหนึ่งจะเป็น Ranger นะครับสอง skill แรกเหมือนเดิมนะครับ จะมี skill สองสายนะครับ สายแรกจะเป็น Cloud Piercing กับตัว Heavy Arrow นะครับ สายนี้ก็จะเป็นโจมตีศัตรูทั้งหมดนะครับ สร้างความเสียหายธาตุดิน สร้างเครื่องหมายนะครับ เครื่องหมายจะเป็นการเจาะเกราะนะครับ แล้วก็มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สร้างความเสียหายเพิ่มเติมกับ Ignore Defense นะครับ ต่อศัตรูแถวหลังนะครับ เจาะเกราะแถวหลังนั่นเอง แล้วก็ยิงอีกอันหนึ่ง Heavy Arrow นะ ยิงต่อเป้าหมายตัวเดียว ก็ขจัดเอฟเฟกต์ด้านบวกนะครับ แล้วก็โอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในการ stun ศัตรูที่ติดเครื่องหมายนะครับ มันเจาะเกราะอยู่แล้วใช่ไหมก็จะยิ่ง crit rate ดาม crit damage เพิ่มขึ้น คือสอง skill เนี้ยเป็น skill เจาะเกราะหนักๆเลยนะ crit damage เพิ่มเติม ก็คือเป้าเหนียวเป้าเดียวแบบตายไปเลยอ่ะ อีกสอง skill นะครับจะเป็น Improve ก็คือเป็น buff นะครับเพิ่ม Attack นะครับ แล้วก็มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ crit damage เพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์เข้าสู่สถานะนะครับยิงแม่นยำก็คือ hit บวก หกสิบ cri บวก หกสิบ นะครับ ก็คือทั้งแม่นทั้งตีแรง critical critical บ่อยนะครับ Energy Multiple นะครับ อันนี้จะเป็นยิงศัตรูตัวเดียว แล้วก็มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับทำให้เป้าหมายนะครับโจมตีลดลง เมื่อ skill cri นะครับจะยิงเพิ่มอีกหนึ่งดอกแล้วก็ stun หากอยู่ในสถานะยิงแม่นยำนะครับต่อเนื่องจาก Improve เมื่อกี้ก็จะทำความเสียหายเพิ่มขึ้น ผลเอฟเฟกต์ลดพลังโจมตีเพิ่มขึ้นเท่าตัวนะครับ ก็สายนี้จะตรงข้ามกับ Hunter เลยนะครับ ก็คือแบบมีทั้ง buff ตัวเองนะครับ ยิงเจาะเกราะยิงแบบอัดจุกๆ เพิ่ม cri เพิ่ม cri damage อ่ะ คือถ้าเกิดใครเน้น damage หนักๆกับผมว่าสายนี้ค่อนข้างจะโดนมากนะ Assassin กับ Rogue นะครับอันนี้ผมมีความรู้ค่อนข้างน้อยเพราะว่าไม่ได้เล่นมาเลยนะ ตั้งแต่สมัย Thief นะครับ Assassin ก็สอง skill แรก Assassination กับ Bloodstorm ก็คือโจมตีเป้าเดี่ยวนะครับสำหรับ Assassination แล้วก็เพิ่มการโจมตีไร้ชาติ หากอยู่ในสถานะความชั่วร้ายเนี่ยมันจะเป็น stack เพิ่ม Attack กับ Critical นะครับ skill จะส่งผล stun แล้วก็ลดความเสียแล้วก็ความเสียหายเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อีกอันหนึ่งจะเป็น skill หมู่นะครับจะทำให้ขณะหมุนอยู่จะใช้รับผลต้านทานโจมตี critical แล้วก็เข้าสู่สถานะชั่วร้ายนะครับ ก็คือสองท่านี้เหมือนจะเสริมกันในแง่ของทำให้โจมตีกับ cri เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ สี่ skill เฉพาะของ Assassin นะครับก็คือ Grim Tooth กับ Sonic Blow อ่ะ Grim Tooth จะเป็นการโจมตีศัตรูหมู่นะครับ แล้วก็มีโอกาสทำให้เป้าหมายนะครับ อยู่ในสถานะห้ามรักษานะครับ คือห้าม heal แล้วก็เข้าสู่สถานะบ้าคลั่งนะครับ บ้าคลั่งเนี่ยจริงๆเป็นผลลบของตัวต่อตัว Assassin เองนะครับ ก็คือลบค่าฮิตถึง ห้าสิบ แต่ว่าน่าจะต่อเนื่องกับ skill Sonic Blow นะครับ ก็คือโจมตีเป้าเดี่ยวนะครับเมื่อ critical ความเสียหายบวก สิบเปอร์เซ็นต์หากอยู่ในสถานะบ้าคลั่งนะครับ ความเสียหายจะเป็นการเจาะเกราะนั่นเอง ก็คือได้รับข้อเสียว่าโจมตีไม่ค่อยโดนนะครับ แต่ว่าจะโจมตีทะลุเกราะ อีกสอง skill จะเป็น skill พิษนะครับ Poison Sharp กับ Toxicalia ก็คือ Poison เนี่ยจะเป็นโจมตีศัตรูตัวเดียวนะครับ เพิ่มความเสียหายธาตุลมนะครับ แล้วก็ทุกครั้งจะมีพิษนะครับ พิษก็จะลด เลือดไปเรื่อยๆนะ เหมือนกับพวกเผาไหม้อะแหละ อีกอันนึงจะเป็นสร้างความเสียหายนะครับต่อศัตรูตัวเดียวเช่นกัน ก็คือเป้าหมายที่ติดสถานะพิษต่อเนื่องมาเนี่ย ห้ามรักษานะครับ การซ้อนทับของพิษนะครับ skill critical จะทำให้พิษเพิ่มขึ้นเรื่อยๆสองอันนี้ก็คือยิ่งซ้อนกันนะครับศัตรูยิ่งผิดติดพิษแล้วก็ตายไปเรื่อยๆได้ง่ายๆนะครับ สาย Rogue นะครับสอง skill แรกเหมือนกันนะก็คือเป็นการเพิ่ม buff นะครับโจมตีกับคริ ต่อไปก็จะเป็น Remove Armor กับไซ กับ Silent Mine นะครับจะ combo กัน Remove Armor จะเป็นการโจมตีแล้วก็ลบ def ศัตรูนะครับก็คือเจาะเกราะ แล้วก็หากศัตรูอยู่ในสถานะหวาดกลัวหวาดกลัวจะเป็นการลบลบ def นะครับแล้วก็ลบพิษนะ ก็จะทำการลบป้องกันเวทเข้าไปอีกนะ แล้วก็ขจัดสถานะด้านบวกนะครับ Silent Mine เนี่ยจะเป็นการโจมตีเป้าเดี่ยว แล้วก็ขจัดสถานะด้านบวกนะครับ ทำให้คีบวกสองร้อยด้วย เมื่อ skill critical นะครับก็จะทำให้ศัตรูเข้าสู่หวาดกลัว ก็คือมันซ้อนกันไปซ้อนกันมานะสำหรับสอง skill นี้เจาะเกราะศัตรูไปเรื่อยๆ ต่อไป Gank นะครับกับ Signage นะครับ อันแรกนะครับจะเป็นโจมตีธาตุลมนะครับเป้าเดี่ยว แล้วก็ทำให้ตัวเองนะครับอยู่ในสถานะแผลงฤทธิ์อันนี้จะเป็นการเพิ่มฟรีมหาศาลนะครับ เหมือนเป็น perfect dot แล้วก็คือจำนวนมากประมาณร้อยหนึ่งต่อด้วย Signage เนี่ยก็คือโจมตีเป็นศัตรูทั้งทีม เพิ่มพลังโจมตี พัน แล้วก็หากอยู่ในสถานะแผลงฤทธิ์เนี่ยจะทำการล้าง buff ของตัวเองออกไปนะครับ แล้วก็เพิ่มฟรีจำนวนมากนะครับ จากนั้นนะครับจะเป็นการเพิ่มค่า Max เอช พี แล้วก็ดึงศัตรูเข้ามา ก็เหมือนกับเปลี่ยนสายตัวเองนะครับ แบบให้หลบมหาศาลน่ะเพิ่มเลือดนะครับ แล้วก็ดึงดูดศัตรูเข้ามาหานะครับ ก็ทำหน้าที่คล้ายๆกับเป็นตัวกึ่งกึ่งแท้งแต่เป็นแท้งสายหลบนะครับ ก็สำหรับ Rogue เนี่ยเหมือน skill เป็นแนวปั่นป่วนมากกว่านะ ครึ่งหนึ่งนะครับจะทำหน้าที่แทนตัวแทงได้ อีกครึ่งหนึ่งจะเป็นการเจาะเกราะศัตรูนะครับ ก็ง่ายๆนะครับว่าสองสายนี้ก็คือสายโจมตีเต็มสูบนะครับ เน้นพิษ แล้วก็อีกสายหนึ่งจะเป็นการปั่นป่วนนะครับ สองอาชีพสุดท้ายสายพระนะครับ Priest กับ Monk Priest ก็อย่างที่รู้ๆกันก็คือเป็นตัว support เต็มสูบนะครับสอง skill แรกนะครับ Increase เอช พี กับ Holy Light จะเป็นการ heal นะครับทั้งทีม แล้วก็มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ buff โจมตีเวทเพิ่มด้วยนะ แล้วก็ถ้าศัตรูอยู่ในสถานะสมานแผลก็จะ heal auto ให้เพื่อนไปเรื่อยๆ อีก skill Holy Light จะเป็นโจมตีเดี่ยวนะครับธาตุแสง แล้วก็มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ในการขจัดผลด้านบวกนะครับ สามารถใช้ฟื้นฟู เอช พี ด้วยค่า M Attack ได้ที่บาดเจ็บหนึ่งคนนะครับเป็น heal ฉุกเฉินนะครับที่เพิ่มสถานะสมานแผลเข้าไปด้วยก็คือเป็น heal ทั้งคู่นะครับ ต่อไปจะเป็น skill buff ล้วนๆนะครับ Kyrie Eleison นะครับก็คือสร้างกรอบป้องกันนะครับให้หนึ่งให้กับหนึ่งคนที่บาดเจ็บนะครับนาน ยี่สิบ วินะแล้วก็มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในการลด damage อีก สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สิบ วินะครับถ้าเกิดอยู่ในสถานะอวยพรนะก็คือจะ heal เพิ่มขึ้นอีกนะครับอีก skill หนึ่งก็คือ Imposity Manus นะครับที่เป็นรูปดาบฟ้าเนี่ยก็คือเป็น buff นะครับเพิ่ม attack ทั้งทีมนะครับ แล้วก็มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเวลาความเสียหายเพิ่มขึ้นนะหมายถึงศัตรูนะครับแล้วก็ buff ทั้งทีมนะครับด้วยอวยพรเพิ่มโจมตีเพิ่มป้องกัน กอเรียถ้าอยู่ในสถานะคณะสวดนะครับ มันจะเป็น buff เพิ่มโจมตีเวทนะ ก็ผล skill จะเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือเป็นการ heal นะครับ อย่างต่อเนื่องให้กับทั้งทีมนะ แล้วก็เมื่อไล่สิ้นสุดนะครับ จะเพิ่มเป็นตัว buff อีกนะครับ เป็น luck สี่สิบถึงแปดสิบ อันเนี้ยให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดนะครับ ก็จะมีผลหลักๆก็น่าจะเป็นพวกสายโจมตีอ่ะ จริงๆเวทก็มีผลของ critical นะ แล้วก็ตัวที่เป็นได้ผลของ cri มากสุดก็น่าจะเป็นสาย Thief นะครับ แล้วก็สาย Archer แล้วก็เพิ่ม crit damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เข้าสู่สถานะคณะสวดก็คือมันจะทบกันไปทบกันมานะไอ้ skill เนี้ย ต่อไปจะเป็น Magnificent นะครับ หากอยู่ในสถานะคณะสวดนะครับผล skill เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์เช่นกัน อันนี้ก็คือเป็นการ heal นะครับหนึ่งคนที่บาดเจ็บ เมื่อใช้นะครับจะเป็นการ regen ตัว เอช พี นะเพิ่มเติมด้วยตามโบนัสของค่า INT นะครับ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ให้กับทั้งทีม แล้วก็ทำให้อยู่ในสถานะคณะสวดนะครับ คณะสวดอะทั้งสอง skill เนี้ยมันทบกันไปทบกันมานะตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วก็ skill ค่อนข้างดีตรงที่ว่ามันสามารถ regen เอช พี ได้นะครับในกรณีที่แบบขาดแคลนนะ ก็เข้าใจง่ายๆนะครับเป็น buff นะที่ค่อนข้างจะดีมากนะครับทั้งสี่ skill เลย ต่อไปจะเป็น Monk นะครับที่จะเปลี่ยนสายมาเป็นสายโจมตีเวทแทนนะครับ ก็จะมี Iron Hand แล้วก็ Mental Strength นะครับ Iron Hand เนี่ยก็คือโจมตีต่อเนื่องนะครับ ต่อเป้าเดี่ยว โดยจะสร้างความเสียหายนะครับตามค่า Defense ของตัวเองนะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งจะเป็นตามค่า M Attack นะ แล้วก็ถ้าเกิดอยู่ในสถานะกำแพงที่มันเป็น buff Defense อยู่แล้วเนี่ย ก็จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมด้วย Defense เพิ่มเติมอีกนะครับ แล้วก็ทำให้ Silence นะครับเป็นใบ้ไปสี่วิ อีก skill จะเป็น Mental Strength นะครับ ก็คือเป็นการเพิ่ม Defense แปดร้อย นะครับ แล้วก็สถานะกำแพงเพิ่ม Def ถ้าใช้ skill นะครับจะทำการ heal นะครับ Max เอช พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ลด damage นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สูญเสีย เอช พี ไป สิบหกเปอร์เซ็นต์ของตัวเอง ก็คือจริงๆ skill เนี้ยพอใช้ก่อนใช่ไหมมีการเพิ่ม Defense แล้วก็ไปต่อด้วย Iron Hand เนี่ยก็จะโจมตีแรงมากนะครับ ก็คือทำหน้าที่เปลี่ยนจากตัวพระเป็นตัวแท้งแทนแล้วก็มี damage ตามค่า Defense ด้วย Fury นะครับจะทำการเจาะเกราะเวทแล้วก็ลบโจมตีเวทให้ด้วยนะครับ ก็คือจะมีผลกับพวกสายเวทนะครับ แล้วก็สายแท้ง โดยนี้จะเป็นความเสียหายเวทนะครับ ตามค่า M Attack ตามปกตินะ แล้วก็สุ่มได้รับพลังสัจจะ หนึ่งถึงสี่ หน่วย พลังสัจจะนะครับจะเป็น buff ในการเพิ่มโจมตีแล้วก็ critical นะ ก็สะสมกันไปได้อีกค่าหนึ่งก็จะเป็น Guillotine Fist นะครับสร้างความเสียหายเวทมนต์นะครับหลายครั้งต่อศัตรูรวมนะครับตามค่า M Attack นะ แล้วก็เพิ่มความเสียหายเวทมนต์ในอัตราส่วนเดียวกับ Attack เมื่อใช้ skill นะครับจะสะสมพลังสัจจะนะครับทำให้ critical เพิ่มขึ้นอีกนะ ถ้า skill ติด critical ก็จะได้รับพลังสัจจะทบกันไปเรื่อยๆ แล้วก็ทุกหนึ่งหน่วยนะครับเอ่อ เอช พี ศัตรูจะลดลง หนึ่ง แล้วก็ความเสียหายเพิ่มเติมอีกสิบห้า skill นี้จะมีผลร้ายแรงก็คือพอใช้เสร็จนะครับ จะทำให้ Attack กับ Defense เราลบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นเวลา สิบ วินาที ก็คือเป็น debuff ด้านด้านลบนะครับ ที่จะเกิดขึ้นเพราะว่า skill นี้ค่อนข้างจะแรงมากๆนะครับ ก็สำหรับ Monk เนี่ยจะเป็นสายที่แปลกก็คือเป็นจากพระไปอยู่แนวหน้านะครับ แล้วก็เป็นตัวแทงได้ด้วยเพราะว่ามีพวกท่าเพิ่ม defense กับตีแรงตาม defense นะครับ กับอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการโจมตีหนักๆนะครับ เป็นสายโจมตีทีเดียว ก็คือในภาคปกติมันจะมีท่าที่เรียกว่า Ashura Strike นะครับ โจมตีหนักๆไปเลยนะครับ จะได้รับ debuff ด้านลบนะ ก็เนี้ยเลือกไม่ยากนะครับ ถ้าคนต้องการเล่นเป็นตัวแหวกแนวนิดนึงก็คือเป็นทั้งแท้งทั้งพระแล้วก็ตัว damage นะครับ ก็คือเป็น Monk ถ้าเป็นสาย support เต็มรูปแบบก็ Priest นะครับ ก็ทั้งหมดที่กล่าวมานะครับ ทีมของผมก็จะประกอบไปด้วย Crusader ที่ตีแรงนะครับตาม Defense เป็น Defense แล้วก็ เอช พี Sage นะครับจะเป็นตัวที่เจาะเกราะพวกบอสถึกๆ แล้วก็ตัวแท้งนะครับใน arena ได้ดี ผสานกับ Ranger นะครับที่มันจะมี skill นะครับเน้น damage หนักๆแล้วก็เจาะเกราะได้ กับ Priest นะครับที่เน้นในการ sup ทีม ทีมของผมทั้งหมดก็จะเป็นตามนี้นะครับ ก็ลองเอาจุดเด่นไปวิเคราะห์ดูนะครับว่าคุณต้องการเล่นทีมประมาณไหนสำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ